ข้ามครึ่งโลกมายังเกาหลี ที่นาจู ผู้รับใช้ของพระเป็นเจ้าได้รับข่าวร้ายสำหรับโลก ในฐานะที่เป็นรูปแบบและคนกลางของทุกเผ่าพันธุ์ แม่พระยืนยันหนักแน่นและนุ่มนวล เน้นให้สนใจสวดภาวนามุ่งไปหาพระบุตร เหตุผลหนึ่งที่เป็นการไขแสดงให้เห็นถึงความรักมากมายที่พระเป็นเจ้ามีต่อมนุษย์ เกิดขึ้นที่นาจูประเทศเกาหลี เริ่มในวันที่ 30 เดือนมิถุนายน 1985 รูปแม่พระของจูเรียคิม แม่บ้านคนหนึ่ง มีลูก3 คน ที่รูปแม่พระเริ่มมีหยดน้ำตา รูปปั้นร้องไห้หลายครั้ง บางครั้งน้ำตาเป็นสายเลือด เรารู้จักแม่พระผู้ปฏิสนธินิรมน แม่พระได้ขอร้องให้พวกเราสวดภาวนา ทำกิจชดเชยบาป และทรมานตน เหตุที่ต้องทำทั้ง3อย่างนี้เป็นรูปแบบ วิธีการที่ความอดทนของเราจะได้รับการอวยพร และช่วยเหลือสำหรับดวงวิญญาณหลายดวง ศาลที่นาจูนั้นมีคู่ไปกับที่อาคิตะ และที่ฟาติมา แม่พระเป็นทุกข์เพราะบาปของโลกมีมากมาย ความล้มเหลวที่ลูกๆจำนวนมากยังไม่กลับใจชดเชยต่อบาป
มีลูกจำนวนมากที่ทำเคืองต่อพระเจ้า บาปมากมายที่ทำให้พระพิโรธของพระเจ้าน่ากลัว เมื่อมองตามความยุติธรรม โทษทัณฑ์นั้นหนักหนาสาหัส เพื่อช่วยไม่ให้ไฟนั้นตกลงมายังโลก ฉันภาวนาโดยไม่หยุดหย่อน เพื่อลูกๆที่หลงในความชั่วร้ายและการหลอกลวง ซึ่งจะต้องได้รับทุกขเวทนา สำหรับคนที่ไม่รับสารที่ฉันให้ และยังคงหลงเดินตามทางโลก ไม่แสวงหาหนทางสวรรค์ มันจะสายเกินไป ฉันขอร้อง เพราะว่าการลงโทษนั้นอาจจะมาทางน้ำมือของมนุษย์ด้วยกันเอง
สารของแม่พระที่ส่งผ่านมาทางนาจู เตือนเกี่ยวกับเรื่องการทำแท้ง
แม่พระได้บอกฉันว่า ชีวิตน้อยๆนี้ร้องขอชีวิตเพื่อจะอยู่รอดเป็นมนุษย์ เป็นเรื่องโหดร้ายมาก ที่ชีวิตที่ไร้เดียงสาต้องมาถูกพรากไปจากครรภ์มารดา เป็นการกระทำที่เลวร้ายมาก สิ่งนี้ทำให้พระเยซูและแม่พระเป็นทุกข์มาก แม่พระเสียใจมาก ที่พ่อแม่เองเป็นผู้ฆ่าลูก ชีวิตนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ โลกลังเลที่จะเชื่อคำของฉัน ปีศาจพยายามใช้อำนาจทำลายโลกให้ย่อยยับไป ฉันอยากจะช่วยโลก อาศัยความเมตตาและความรัก ซึ่งเป็นหนทางที่ดวงหทัยนิรมนจะได้รับชัยชนะ ถ้าลูกภาวนาพร้อมกับฉัน จับมือฉันไว้ด้วยความมั่นใจ เต็มเปี่ยมด้วยความไว้วางใจ ดวงหทัยนิรมนของฉันจะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน